มาออกกำลังกายครับพี่น้องเทศบาลเมืองยะลาครับ หาดูนะครับเนี่ย ดู ชมรมไทยเก๊ก ครับ ดูครับ บรรยากาศยะลา ผู้คนออกกำลังกาย หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เหตุการณ์จิ๊บจิ๊บ ครับมาครับมาช่วยกัน ยะลามา ครับที่ว่างเยอะครับมา ครับ ตรงไหนก็สร้างได้เนี่ยมาเลือกกันเลยครับใครอยากสร้างโรงปูน โรงโม่ ครับ ดูนี่ ตรงไหนก็วอร์มได้ สถานที่ น่าอยู่ครับยะลา นะครับมาออกกำลังกายเห็นไหมมาเข้ามาอยู่ยะลาเยอะ มาช่วยสร้างเศรษฐกิจ นะครับผมก็เดินออกกำลังกาย นะครับวิ่งวิ่งเดินเดิน หนึ่งรอบใหญ่ เดินไปด้วยวอร์มไปด้วย กาบอกว่าสบายใจออกกำลังกายยะลาไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรเมืองสงบ นะยะลาเมืองสงบ ไม่มีคนเมา ตีกัน ครับ ปล้นฆ่าข่มขืน ไม่ค่อยมี สบายใจ ครับนั่งกินข้าว ไม่ต้องหวาดระแวง นะครับตรงไหนก็ได้ ครับมาเที่ยวกันเยอะครับ แหล่งท่องเที่ยวก็มีเยอะ ครับ ใครอยากสร้างมาเลยครับโรงปูน นะครับ ท่าเรือก็ใกล้ๆนะครับ ท่าเรือใกล้ๆต้นทุนต่ำนะครับวิ่งรถบรรทุก นะครับมาสร้างเลยครับโรงโม่โรงปูนโรงเหล็ก มาครับมากันเยอะครับจังหวัดยะลา สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับ ประชาชนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ออกกำลังกาย มาเลยครับโรงโม่โรงปูน มาสร้างกันเยอะครับ3 จังหวัดไม่ต้องกลัว ดู นะพร้อม รับความเจริญ นะครับ มาช่วยกันลดต้นทุน3 จังหวัด นะครับ กำลังซื้อเยอะครับ ทำแล้วขายมาเลก็ได้ครับ